สวัสดีครับ นักศึกษาทุกคนนะวันนี้นะเราจะมาดูในเรื่องของตรรกศาสตร์นะครับสำหรับตรรกศาสตร์เนี่ยหัวข้อแรกที่เราจะมาดูก็คือคำว่าประพจน์นะประพจน์คืออะไรนะเราดูประพจน์ก็คือข้อความที่อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่านะหรือประโยคปฏิเสธซึ่งจะเป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราบอกได้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มันก็จะถือว่ามันเป็นประพจน์นะครับ โอเค มาดูตัวอย่างกันนะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันจริงไหมครับอ่าเป็นจริงนะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเราบอกได้ว่ามันเป็นจริง เราก็ถือว่าประโยคหรือข้อความตัวเนี้ยนะครับเป็นประพจน์อ่าต่อไปหนึ่งเดือนมีสี่สิบห้าวันจริงไหมครับ ไม่จริงนะไม่จริง มันเป็นเท็จนะแต่บอกได้ว่ามันเป็นเท็จ มันก็ถือว่าเป็นประพจน์เหมือนกันนะครับ ต่อไปหนึ่งปีมีสิบห้าเดือนจริงไหมครับ ไม่จริง มันเป็นเท็จ แต่ก็เป็นประพจน์ เพราะเราบอกได้ว่ามันไม่ใช่นะครับอ่าอันต่อมา ประโยคที่บอกว่าขอให้โชคดีนะครับ ส่วนประโยคนี้เราบอกจริงหรือเท็จไม่ได้นะ บอกไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกไม่ได้ มันก็ไม่ถือว่าเป็นประพจน์อ่าก็บอกได้ว่ามันไม่เป็นประพจน์นั่นเอง ตัวอย่างต่อมาจะไปไหนนะครับ จะไปไหน ก็บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกไม่ได้นะครับ ถ้าเราบอกไม่ได้เนี่ย เราก็จะไม่ถือว่ามันเป็นประพจน์นะ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของประพจน์นะครับ ก็คือในประโยคหรือข้อความตัวนั้นเนี่ยนะเราบอกได้ว่ามันเป็นเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับ ถ้าบอกได้ก็เป็นประพจน์บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นแค่นี้นี่เองหลักการนะครับอ่ะคราวนี้ นี่คือเนื้อหาของประพจน์นะครับ ของประพจน์มาดูแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดสิบข้อนะให้เราฝึกซ้อมนะครับ ลองดูว่าข้อความต่อไปเนี้ยมันบอกได้ไหม เป็นจริงหรือเปล่า เป็นเท็จหรือเปล่านะครับ หรือว่าบอกไม่ได้นะ ถ้าบอกว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จได้เนี่ย เราก็บอกได้ว่ามันเป็นประพจน์ แต่ถ้าบอกจริงหรือเท็จไม่ได้ ข้อความนั้นก็จะไม่เป็นประพจน์นะครับอ่าอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดนะ ให้ลองไปฝึกทำดู เนื้อหาต่อมานะครับ ก็คือ การเชื่อมประพจน์ เมื่อกี้เรารู้จักประพจน์ไปแล้วคราวนี้ ลองมาดูการเชื่อมประพจน์บ้าง นะครับการเชื่อม เป็นยังไงการเชื่อม นะ การเชื่อมเนี่ยก็คือการนำประพจน์ตั้งแต่ สอง ประพจน์ขึ้นไปนะครับมาเชื่อมกันนะ โดยที่การเชื่อมเนี่ยมันจะต้องมีตัวเชื่อมนะตัวเชื่อม ซึ่งมีอะไรบ้าง มีคำว่าและ หรือ ถ้าแล้ว ก็ต่อเมื่อนะครับ นะอันนี้ก็คือตัวเชื่อม ที่เราจะเอามาใช้ในการเชื่อมประพจน์นะครับซึ่งเพื่อความสะดวกในการเอามาเชื่อมเนี่ย นะประพจน์ ต่างๆเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว P นะครับตัว Q หรือ R หรือ S ไปเรื่อยๆแทนประพจน์นั่นเอง นะครับ นะแต่ว่า ในเนื้อหาเราเนี่ยเดี๋ยวครูจะใช้แค่สองประพจน์ก็พอนะ มาดูตัวอย่างนะครับ ค่าความจริงเป็นจริง เนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าเราเห็นประพจน์แล้วนะครับแล้วมันเป็นความจริงนะเราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว T นะครับแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว T ถ้ามันเป็นเท็จ นะครับเราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว F หรือ false นะครับ แปลว่าไม่ถูกนะครับยกตัวอย่าง ไก่มีสองขาจริงไหมครับอ่ามีค่าความจริงเป็นจริงว่าไก่มีสองขาเพราะฉะนั้น ประพจน์ ที่ บอกว่าไก่มีสองขาเนี่ยก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงก็คือให้สัญลักษณ์เป็น T นะครับถ้าอันต่อมาหมูบินได้จริงไหมครับ ไม่จริงมีค่าความจริงเป็นเท็จ นะครับ ก็คือไม่ถูกเพราะฉะนั้น ความหมายของประพจน์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว F นะเราก็แทนว่ามันไม่ถูกนะนะครับ โอเคไหมมีใครสงสัยไหมครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยว มาดู คำเชื่อมแต่ละตัวกันนะครับ ตัวแรก และ อ่าและเนี่ย เขาจะใช้สัญลักษณ์ ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ที่บอกว่ามันคือ และ ในการใช้คำเชื่อม และเนี่ยอลองมาดูในตารางนะครับใช้ตารางเนี่ยเราจะเข้าใจง่าย P ก็คือประพจน์ P ก็คือหนึ่งประพจน์ Q ก็คืออีกหนึ่งประพจน์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามี สองประพจน์เชื่อมกัน นะเราก็จะแบ่งนะครับให้เป็น จริงจริงเท็จเท็จในของประพจน์แรก นะครับประพจน์ต่อมานะครับประพจน์ต่อมาเนี่ยเราก็จะใช้เป็น จริงเท็จจริงเท็จสลับกัน นะครับ อ่าประพจน์ต่อมา ซึ่งถ้า มันมีสามประพจน์นะมันก็จะ เพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เพิ่มขึ้นกว่านี้แต่ว่าอาจจะซับซ้อนกันไปเดี๋ยว เราลองมาดู สองประพจน์ก่อน นะ โอเค ถ้า ประพจน์นะครับ มีประพจน์ P กับประพจน์ Q เชื่อมด้วยและนะครับเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ก็ จะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมแบบนี้นะ P และ Q นะครับ อ่าเรามาดูกัน วิธีการนะครับ ถ้าประพจน์ P เป็นจริงประพจน์ Q เป็นจริงนะครับ ถ้าเชื่อมด้วยและ นะเชื่อมด้วยและเนี่ย จริงและจริงจะเป็น จริงเท่านั้น นะครับจริงและจริงจะเป็นจริง อ่า จริงและจริงจะเป็นจริงอ่าเน้นไว้เลยนะครับ ตัวเชื่อมและ อ่าคราวนี้มาดูจริงและเท็จเป็นเท็จ เท็จและจริงเป็นเท็จ เท็จและเท็จเป็นเท็จนั่นหมายความว่าให้เราจำไว้เลยนะครับตัวเชื่อมประพจน์และเนี่ย ถ้ามันเหมือนกัน นะต้องเป็นจริงเท่านั้นทั้งสองประพจน์ ค่าความจริงถึงจะเป็นจริง นะครับ ทั้งสองประพจน์จะต้องเป็นจริงเท่านั้นถ้าเชื่อมด้วยและ นะครับ อ่า นะจำไว้เลยนะ อ่า มาดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่าง ให้เราหาค่าความจริงของไก่มีสองขาอันนี้ก็คือหนึ่งประพจน์อ่าเราให้เป็นประพจน์ P ก็ได้ และนะครับและก็คือสัญลักษณ์และ หมีมีนอหมีมีนอจริงไหมเนี่ยไม่มี นะให้เป็น Q นะครับอ่าเรามาดู ไก่มีสองขาจริงไหมครับอ่าเป็นจริง หมีมีนอจริงไหมครับไม่มีไม่จริงอ่าก็ให้แทนสัญลักษณ์เป็นเท็จ นะครับ เราก็มาดู ไก่มีสองขาและหมีมีนอเพราะฉะนั้นไก่มีสองขาเป็นจริง จริงและเท็จนะครับจริงและเท็จเนี่ยอ่าเราก็มาดู เทียบกับตาราง นะครับเทียบกับตารางอ่าใครยังจำไม่ได้ อ่าเปิดกลับมาดูตารางนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องจำตารางให้ได้นะจำจำยังไงก็คือ ที่ครู เน้นไว้นะครับเน้นไว้ นะเพราะฉะนั้น ตัวเชื่อมและเนี่ย นะตัวเชื่อมและ จริง นะครับขออภัย จริง และ เท็จเป็นเท็จ นะครับจริงและเท็จเป็นเท็จ อ้าวเรารู้ได้ยังไง นะครับ รู้ได้ยังไง ก็มาดูในตารางนะครับ จริง และเท็จ นะครับเป็นเท็จอ่าหรือเราจำง่ายๆนะครับ ตัวเชื่อมและเนี่ยมันต้องเป็นจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริง ต้องเป็นจริงทั้งสองประพจน์เท่านั้นนะครับต้องเป็นจริงทั้งสองประพจน์เท่านั้น อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจริงและเท็จเป็นเท็จ นะ ตัวอย่างต่อมา หกเป็นเลขคู่ นะครับหกเป็นเลขคู่ สามเป็นเลขคี่เราให้เป็นประพจน์ Q อ่า เชื่อมด้วยและหกเป็นเลขคู่จริงไหมครับจริง สามเป็นเลขคี่จริงไหมครับจริงเพราะฉะนั้น จริงและจริงเป็น จริงนะมันต้องจริงทั้งสองตัวถึงจะเป็นจริงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวเชื่อม และ โอเคไหมครับ อันนี้คือตัวเชื่อมที่หนึ่ง มาดูตัวเชื่อมที่สองนะครับตัวเชื่อมที่สอง ตัวเชื่อมคำว่า หรือ นะครับใช้สัญลักษณ์ หัวแหลมคว่ำแบบนี้นะครับตัวเชื่อมหรือนะ วิธีการนะครับเมื่อกี้เราจดจำ และไปแล้วนะครับและเนี่ยก็คือ ทั้งสองตัวต้องเหมือนกันถึงจะเป็นจริงที่เหลือเป็นเท็จหมดเลย นะครับ ถ้าและ เป็นแบบนั้นเรามาดูหรือ หรือเนี่ย ต้อง เท็จ ทั้งสองตัวเท่านั้นถึงจะเป็นเท็จ นะครับ ต้องเท็จทั้งสองตัวเท่านั้นจำไว้เลยสลับกันนะครับต้องเท็จทั้งสองตัวเท่านั้น ค่าความจริงถึงจะเป็นเท็จอ่าเท็จและเท็จ ก็จะเป็นเท็จส่วนที่เหลือเป็นไงครับมันจะน่าจะหลังจะเท็จจะจริงยังไงก็แล้วแต่ ค่าความจริงจะเป็นจริง อ่าจำเท่านี้พอ นะครับ อ่ามาดูตัวอย่าง ไก่มีสองขาจริงไหมจริงหมีมีนอ เป็นเท็จ นะ จริงหรือ เท็จ เป็นจริง นะครับ ตัวอย่างต่อมาหกเป็นเลขคี่ไม่จริง สามหารด้วยสองลงตัวก็ไม่จริงนะครับเท็จหรือเท็จ ทั้งสองตัวยังไงก็เป็นเท็จ นะครับ นะ โอเคไหมครับ อันนี้คือตัวเชื่อม หรือนะครับหรือนะหัวความหัวความหรือ ต้องเท็จทั้งสองตัวถึงจะเป็นเท็จ นะครับ ตัวต่อมา ถ้าแล้วนะครับถ้าแล้วสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ นะถ้าแล้วเนี่ย ให้ จำว่ามันจะต้องเป็น ถ้าจริง แล้วเท็จ ถึงจะเป็นเท็จ เท่านั้นที่เหลือเป็นจริงหมดเลย นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ เนี่ย สัญลักษณ์ถ้าแล้วเนี่ย นะครับ ต้อง จริงแล้วเท็จเท่านั้นถึงจะเป็นเท็จที่เหลือ จะเป็นจริงเสมอนะครับ นะ อันนี้ตัวเชื่อมที่สามนะครับ ในตัวอย่างนะครับตัวอย่าง กบมีสี่ขาเป็นจริง หมูบินได้เป็นเท็จ จริงถ้าจริงถ้ากบมีสี่ขาแล้วหมูบินได้นะครับถ้าจริงแล้วเท็จก็จะเป็นเท็จเสมอ นะ แต่ถ้าบอกว่าถ้าคนมีปีก อ่าเป็นเท็จเพราะคนไม่มีปีก แล้วหมูบินได้หมูก็บินไม่ได้เป็นเท็จนะครับเท็จแล้วเท็จยังไงก็เป็นจริงเสมอ นะ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวเชื่อมที่สามอ่ามาดูตัวเชื่อมที่สี่ ตัวเชื่อมที่สี่เนี่ย ก็ต่อเมื่อตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์นะครับหัวท้ายสองอัน นะ หลักการจำตัวเชื่อมนี้นะครับ มันจะต้อง สองประพจน์เนี่ยจะต้องเหมือนกันเท่านั้น ถึงจะเป็นจริง อันแรกจริง ก็ต่อเมื่อจริงถึงจะ ได้ค่าความจริงเป็นจริงนะครับแล้วก็ เท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จ ถึงจะได้ค่าความจริงเป็นจริง นะต้องเหมือนกันเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะจริงหรือเท็จ แต่ทั้งสองตัวต้องเหมือนกันถึงจะได้ค่าความจริงเป็นจริง นะนี่คือ ตัวเชื่อมที่สี่นะครับก็ต่อเมื่อนะ ให้ ทุกคนจำให้ดีๆนะครับที่หลักการจำไม่ต้องจำทุกตัวนะครับ มาดูตัวอย่าง ค่าความจริงนะ เป็ดมีสองขาก็ต่อเมื่อช้างมีนออ่ะเป็ดมีสองขาจริงไหมครับจริงช้างมีนอไม่จริง นะ ถ้ามันไม่เหมือนกันสองอันยังไงมันก็ต้องเป็น เท็จแน่นอน นะครับเป็นเท็จแน่นอน นะ ตัวอย่างต่อมาคนบินได้เป็นเท็จ หกเป็นเลขคี่ก็เป็นเท็จนะครับ คนบินได้ก็ต่อเมื่อหกเป็นเลขคี่ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จยังไงก็จะเป็นจริงเสมอ นะครับ นี่คือคำเชื่อม นะ คำเชื่อมที่สี่ละอ่าแถมหนึ่งอันนิเสธของประพจน์นิเสธเนี่ยสัญลักษณ์จะคล้ายๆตัวหนอนอย่างนี้ยึกยือยึกยือนิดๆนะครับ นิเสธ นิเสธคืออะไรก็คือ ประพจน์มีค่าอะไรเนี่ย มันจะให้เป็นตรงข้ามเสมอ ยกตัวอย่างเช่นประพจน์ P อ่าถ้าประพจน์ P เนี่ยเป็นจริง นิเสธ P มันก็จะตรงข้ามกันจากจริงก็จะเป็นเท็จ นะ อ่าถ้า P เป็นเท็จนิเสธ P ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริง นะครับ ก็คือจะให้ ทำให้ค่าความจริงเนี่ยมันตรงข้ามกับที่มีเสมอ นะครับ อ่าตัวนี้ ก็จะเป็น แบบฝึกหัด ให้เราฝึกทำ นะครับแบบฝึกหัดให้เราฝึกทำ นะเดี๋ยว การสั่งงาน นะเดี๋ยวครูจะ สั่งในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงก็ลองดู นะ อ่าโอเคอันนี้ก็คือ ตารางฝึกนะครับนะก็จะมีตั้งแต่อะไรครับ และ หรือ ถ้าแล้วก็ต่อเมื่อเราก็มี นิเสธ P นิเสธ Q นะครับ ก็ให้เราได้ ฝึกซ้อม นะฝึกซ้อม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในการ หาค่าความจริงของประพจน์นะ ก็ยังไงก็เดี๋ยว ลองฝึกทำดูนะครับ นะลองฝึกทำดู มีอยู่ห้าข้อนะครับมีห้าข้อ อ่า อ่ะ ไหน มาลองดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ อ่ะ มันเชื่อมด้วยอะไรครับ หรือใช่ไหมครับหรือแต่นะว่าเราต้องทำในวงเล็บก่อนเพราะว่า ตัวข้างนอกเนี่ยมีอะไรมีนิเสธเพราะฉะนั้นเราต้องทำในวงเล็บก่อน หรือเนี่ยเป็นยังไงครับ หรือเนี่ย ต้อง เท็จ หรือเท็จ เท่านั้นนะครับเท็จหรือเท็จเท่านั้นถึงจะเป็น เท็จ อ่า อ่ะจริงหรือเปล่าไหนกลับไปทบทวนดู นะครับ อ่าเห็นไหม เท็จหรือเท็จเท่านั้นนะครับถึงจะเป็น เท็จ นะ อ่า โอเคเพราะฉะนั้นคราวนี้เรามาดูนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูเปิดตารางดูนะครับ เท็จ เท็จหรือเท็จอ่ะ จริง จริงหรือจริงเป็น จริงนะครับจริงหรือเท็จเป็น จริง เท็จหรือจริงก็จะเป็น จริง เท็จหรือเท็จอ่าตัวนี้แหละเท็จหรือเท็จ ก็จะเป็น เท็จอ่านะครับ คราวนี้ เราได้แล้ว P หรือ Q อ่าเราได้แล้วในแต่ละค่าแต่สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรครับ มีอย่าลืมว่ามีนิเสธข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้น นิเสธของ P หรือ Q นะเราหา P หรือ Q แล้วเพราะฉะนั้นนิเสธคือตรงกันข้ามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามของจริงก็จะเป็น เท็จ นะก็จะเป็นเท็จก็จะเป็นเท็จส่วนถ้าเท็จก็จะเป็น จริง นะครับอันนี้ตัวอย่าง นะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือ นะครับเดี๋ยวครูมอบหมายให้ไปลองฝึกทำ นะครับใครจำไม่ได้ เปิดย้อนกลับไปดูในตาราง นะครับ โอเคนะครับ